นี้เรามาดูการช่วยเหลือแต่ว่าเป็นการช่วยเหลือบนท้องถนนกันบ้างค่ะ ทางด้านของกองร้อยทหารพรานที่ 2202 ค่ะ ได้นำกำลังพลชุดเคลื่อนที่เร็ว ช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุบนท้องถนนค่ะ บนถนนหมายเลข 410 หมู่ 1 บ้านเขาตูม ตำบลเขาตูม อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี กองร้อยทหารพรานที่ 2202 ได้นำกำลังพลชุดเคลื่อนที่เร็ว เข้าให้การช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บ จากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักล้ม โดยทางหน่วยนะคะได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีอุบัติเหตุรถล้มอยู่ไม่ไกลจากฐานปฏิบัติการผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะเคลื่อนไหวไม่ได้ ขอความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ทหารนะคะมาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บโดยในที่เกิดเหตุค่ะพบผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นเพศหญิง มีสติรู้สึกตัวแต่เคลื่อนไหวไม่ได้ จึงได้ทำการกันพื้นที่เพื่อป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อน จากนั้นค่ะนายสิบพยาบาลของหน่วยนะคะได้ทำการตรวจสอบอาการบาดเจ็บในขั้นต้น คาดว่ามีกระดูกหัก หากเคลื่อนย้ายทันทีอาจจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บรุนแรงขึ้น จึงได้ประสานเจ้าหน้าที่จากศูนย์แพทย์ค่ายสิรินธรซึ่งอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุที่สุด เข้าทำการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปรักษาต่อไปนั่นเองนะคะ อันนี้การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเบื้องต้นนี้มีความสำคัญนะคะ
ครับ
ต้องมีความรู้เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ปลอดภัยแล้วค่ะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจทหารพราน